ตำรวจค่ะจับกุมตัวแนวร่วมกปท.หลังทำปืนลั่นถูกแม่ค้าสนามมวยราชดำเนินและผู้ชุมนุมด้วยกันได้รับบาดเจ็บนะคะโดยเจ้าตัวเองก็ยอมรับว่าได้พกปืนมาร่วมชุมนุมกว่า1สัปดาห์แล้วค่ะ พันตำรวจโทอนุรักษ์พิมพาสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งเปิดเผยค่ะว่าได้สอบปากคำนายธวัชราษฎรอายุ 29 ปีชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้ต้องหายิงอาวุธปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ในพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณหรือกปท.ที่บริเวณสนามมวยเวทีราชดำเนินถนนราชดำเนินนอกเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นเหตุให้นางพิจิตรรุ่งเรืองพาณิชย์อายุ 52 ปีแม่ค้าขายข้าวไข่เจียวถูกสะเก็ดกระสุนปืนบริเวณข้อพับขวาบาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนนางประภัสสรเชียงแสนอายุ 46 ปีผู้ชุมนุมของกลุ่มกปท.ได้รับบาดเจ็บที่แขนขวาและตามลำตัวข้างขวา ทางนี้จากการสอบสวนนายธวัชยอมรับสารภาพค่ะว่าได้เดินทางมาร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปท.ประมาณ1สัปดาห์แล้วส่วนอาวุธปืนได้ซื้อมาจากจังหวัดปราจีนบุรีและได้พกติดตัวมาในพื้นที่ชุมนุมด้วย ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมากำลังจะเข้านอนแต่ได้เคลื่อนย้ายปืนจึงทำให้ปืนลั่นเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บดังกล่าว พันตำรวจโทอนุรักษ์กล่าวอีกค่ะว่าในขณะนี้ยังไม่มีแกนนำของกลุ่มกปท.หรือญาติของนายธวัชผู้ต้องหาเดินทางมาประกันตัว ส่วนผู้บาดเจ็บทั้ง2รายขณะนี้อาการปลอดภัยซึ่งพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตต่อนายธวัช โดยในวันพรุ่งนี้จะคุมตัวไปขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้ฝากขังต่อไปค่ะ